ครับมาสทรงไอ้กเขาตั้งเซงในคนนะพีิน้อตได้ตั้งเซงเจอเขามาด้วยในคลิปของเขาในะคันเนาะ SK ไดไอทีชานเอในคนอนออค่ะอันนี้ก็มอนในข้าวเตีมีเกี่ยวก,กับเลยคอมนะคนะออันนี้ก็จะเป็น Windows ซ0ในแะคอ้อค่ะอันนี้มันมีพาสวอร์ดในะคะน,น,นคา้ยะะะะ้อนไปน้นเขาเขอาไลในคน้อเอค่ะมอในข้าวเตีมีคลิปไลค์เกลิดน,ะคะนะคะแคนอ้อพาสวิร์ดดีนา ฟงนาคอมข่าเนี่ค่ะเนาะให้มันออกกว่าเฮ็ดจอนหืออะไรนี่ค่ะเนาะสังเกตว่าข่าลืมหมายลับนี่ค่ะเนาะออกค่ะอ่าพาสเวิร์ดนั่นเตียวออกเฮดจนหืออะไรนี่ค่ะเนาะมันโวยจอมกันนี่ค่ะเนาะออกค่ะอนดั้งสุดข่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวอะไรมีโปรแกรมนี่ค่ะเนาะอ่ High r น n ู Boot CD นี่ค่ะเนาะออกค่ะอันนั้นอ่โปรแกรม h i g ไฮเรนบ o ดในข่าเราเลยเอาใส่ในเมมโมรี่การ์ดนี่ค่ะเนาะเราก็เอามาเสียบต่อที่ในนี่ค่ะเนาะเราก็จะเป็น USB นี่ค่ะเนาะข่าเราเลยหางแฮนไว้ในในนี่ค่ะเนาะออกค่ะาอันนี้ก็คลิปตัดดน เอาไฮเรนโปรซีดีใส่เนอร์ยูเอสบีนี่ค่ะเนาะเขาก็ได้มีคลิปทั้งมันขอขอนี่ค่ะเนาะขึ้นมาปั่นอยู่นี่ค่ะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็อ่าตีมาเฮ็ดนี้ไล่เอาออกมันก่อนนี่ค่ะเนาะเขาก็ได้ปิ๊กอันต้องสุดเ้ายคดอเลยปิ๊กคอมก่อนก่อนนี่ค่ะเนาะแชตเตอร์นี่ค่ะเนาะแชตเตอร์อันนี้เว้ยนี่ค่ะเนาะเอาค่ะอ่าแลก็อ่าอันนี้ก็เขาต่เสียบยูเอสบีนี่ค่ะเนาะอ่า USB 2 USB 3นะคระับเขาติดเ็ USB เสร USB 3มนะครับมันจะอัปเดตไวกว่านะครับเนาันเป็น C, ส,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 สนี่มอมๆนะครับเนาจะเป็น C ีลํำมันจะเป็น USB 2อนะครับเนาจะเป็น USB 3นครับเนา่ะเสียบเข้า,ากับที่ไหนนะครับเขาก็เข้ากับไ้ไปออเซตติ้งนะคระับนะ อันนี้ก็คาลติเทค F2 นะครับเนาะพวเป็นเอสเซอร์นะครับพวกเป็นคอมยี่ห้อกงมณีมาอันนี้ก็ที่เป็นสร้างอัมพุนคะเนาะโอเคอันนี้ก็ข้าลไลติเทค D F2 นะคะรัเน,น,ะะเน,นาเนะเขาวกว่ายี่ห้ดีมาตีเมนน่ครับเนา,นานะ,ะาดีในน่ในครัเนาะาคาดิเยเปิดปันในะคะ่ัเนาะ F12 USB บูทนะคะ่เนาะ F12 USB พูดทีในฮคาดลกปันดีอ่าทีในคันเนาะอันนี้อันนี้ัเนาะอันนี้ค่ะอ่าบวกฮาดมาีทีในฮาติกอนเอร์นี่คันเนาะเยอก็มาเลือกปุ้วมันเป็นดิสเอเบอร์อันนี้มันเดอูด USB นี่ค่ะบวกฮอคาดิกแอปสนี่ค่ะเนาะพกคาดเอเบอร์ปันนี่ค่ะเนาะโอเคเยอกมาดีอ่า บุดเมนูนะะี่ยค่ะเนาะบุดเมนูดีในนี่มันจะมี USB CD ROM นะะี่ก็จะมี USB General Storage d e v i c e นะะี <USB S 1> ่ยค่ะเนาะ USB ที่เข้าเสริร์ฟเข้าวกว่านั้นเนี่ยมันจะเป็น USB a n น y เน,นะะี่ยค่ะเนาะ usb h d d ี PI, up, well, ่นี te ่คเนาะสังเสื้อเขาคาแครเอามันขึ้นกว่าอยู่ดั้งเนื้อสุดในก็ไล่นี่ครัเนาะเอาคาอันี้นี่คเนาะเขาคาก็เด็กแอกนี่คเด็กอนี่คเนาะมันดีขึ้นกว่าดั้งเนื้อสุดในี่ครัเนาะ usb นี่คเนาะกุยกะสงเสื้อเพอค่าเอาในว้เสปุ๊ดเข้ากว่ันิวก็ไล่นี่ครเนาะเอาใน้อันดังสุดนี่คเนาะยกก็อ่าดีในในเขาเดี๋ยวเอาฮัตติสอ่ขึ้นกว่าว่อันที่สองนนครเนาะอันนั้นก็เอาฮัตต เอาคากันค่ะเนาะเอากวไว้อันที่หนึ่งเลยค่ะเนาะยกกว่าเขาดิเอา USB ดีเขาวเสียบเนี่ยเอาไว้อันที่สามเลยค่ะเนาะยอนปวยว่าเขาโป้วันนามาเขาคาเสียบ USB เข้ากว่านี่มันก็ติดปุด USB ออนตั้งติ๊กๆเลยค่ะเนาะมันติมีปัญหาเฮเธอเครื่องเขาคาเบียร์เทิงเลยค่ะเนาะเขาวดิเอา USB เสียบไว้ในเอาไว้ดีอันที่สามเลยค่ะเนาะกยกะหนังหือมันติดปุดอันตั้งสุดเปล่นั่นตีดเขากว่าไรนั่นเขาขาดิเอาแอปสิบสองเสียบเข้ากว่านี่ค่ะเนาะีิดใน ย้นเปเขาใครฮัตติดมันปวัวเขาขับเปิดเครื่องในให้มันไว้นี่ฮะเนาะก็นี่เอาฮัตติดไว้อยู่ดั้งเนือนี่ฮะเนาะมันเด็มดละไกับข้นหานเนื้อบางทีนะะี่ฮะเนาะอ่าทีน,ใน,ในี้เขาก็ติด หันเหียงในคันนอ USB นี่นะครับที่เขาเสียบเข้าไว้อันที่สามนะครับเนาะแล้วก็เขาติดติกดี F10 ในครับเนาะดีนะครับ F10 ในครับมันจะมีติก F10 เซฟ and exit ในะครับเนาะเขาก็ติดติก F10 เป็นในครับเนาะแล้วก็ exit ในครับเนาะเพราะฉโนษณาในที่มันรับเสียบปุ้ดกว่านั้นเขาติดติก F10 สองในครับนะให้มันเข้าปุ้ดมุดในครับเนาะว่าตีเลือกอันไหนปุ้ดเข้ากว่านี่ครับเนาะ exit ในครับเนาะแล้วก็เขาติดติกเป็น F10 สองในครับเนาะในมือรับกว่านั้นในครับเนาะ F10 สองครับ อ่าสมมติว่ามันเด็กแอปสิบสองมันติดขึ้นมาเธขาคาดเลือกว่าเดี๋ยวเอา USB อันเลยเดี๋ยวเอาให้มันปูดเข้าอันเลยเป็นในค่ะเนาะอันนี้ก็ HDD นี่ก็จะเปลี่ยนห้าติดในตัวเครื่องเลยค่ะเนาะยก็จะมี USB HDD นค่ะเนาะ USB ที่เข้าเสียบเข้ากับเมื่อกี้นั่นเองค่ะเนาะเข่าก็เด็กี USB HDD ยก็เด็ก Enter นี่ค่ะเนาะโอเคอันนี้ก็มันเดี๋ยวปูดเข้ากว่าเน USB ที่เข้าเสียบไว้อยู่นั่นเองค่ะเนาะ กล้กะมันเป็นเมมโมรีการ์ดในค่ะเนาะที่เป็นการ์ดเล็กๆกล้นี่ค่ะเน้องยกระดัอ่าทรานสฟอร์นี่ค่ะเนาะการโอนถ่ายข้อมูลมันมันดีเทิงกว่าอ่าที่เฮาวคาเจอร์ usb ชั่งไหนี่ค่ะเนาะงยันไปว่าอันแนี้มันเต็มนี่ค่ะเนาะเขาวจะทำอะไรในค่ะเนาะเขาเลยใส่เมมเมมโมรีการ์ดเส็ทเฮ็ดกว่ากล้วยในค่ะเนาะมันดีเทิงในการปุ่ดคืนดีในอีกหนึ่งในค่ะเนาะย้อนไปว่าอ่ามันตั้งไว้การโอนมันเทิงนี่ค่ะบปัจจัชั่งไหนได้ก็อดิว่ายอยู่นี่ค่ะเนาะงออกอ่าไลท์เฮ็ด USB High Rent Boot นั่นนี่ก็เขาดีเฮ็ดทังคลิปขึ้นมาอยู่ในะค่ะเนาะอย่าลืมปันอินปันแห้งกันตาสีนะครับอันนี้ก็เปิดกลัหนึงนะะนะะนน่งในะคะ่ะเนาะเปิดให้มันปูดเสหางแห่ง High Rent Boot CD นั่นตีขึ้นมาดีนะเทสท็อนะปในค่ะเนาะออกค่ะเปิดกลัมค่ะออกค่ะตีในในมันมาแล้วนะะีนะคะ่ค่ะเนาะเปิดมันขึ้นมาก่อนในะคะ่ะจะเขาย้ำอีกหนึ่งในะคะ่ะเนาะ อ,อคอันนี้ก็เปทางกรระะะะั้ในคัเน้ะตัวเหตุการณ์อยู่ในะค,ะนะคะัเนาอจังเจอว่า,อ,าอันนี้ค,ะะคะัเนาอเอาค่าก็เปิดต่อมันโ่เหตุการณ์เซี่ยงๆนะค,ะนะคะัเนาออย่าพอมปิกคันนออค่ะเคอันนี้ก็จะเป็นไฮแรนด์บุ๊ดซีดีในคันนาอพีอีวินโดซิปในคันนออค่ะอันนี้ก็โอมาติในในคัเนาอ ่เขาวก็ดีเขาก็ดีตั้งแตอร์สุดๆในนี่ครับเนาะดีวินโดว,ว์น uh, ีนี้เนาะเด็กดีในนี่้เนาะเยอะก็อ่าเขาข่าเดีกันมั้เนาะอ่าเด็กดีอ่อออโปรแกรมในนี้เนาะเด็กดีในนี่้เนาะมันมันมันติดเป็นเส้นเข้าข่าก็เด็กดีออโปรแกรมในนี้เนาะเยอะก็มันติดขึ้นมาดีในติดเป็นอ่อซิจูริตี้ในนี้เนาะเด็กดีในครับ ยกก็เขาก็ดีอ่า key finder อำนาจ a n d d i v i l e s s อำนาจก็ password นี่คันเนาะ password ดีในนี่คันเนาะเขาก็ดีดีเขาก็ดี password นี่คันเนาะยกก็ดีในในี่คันเนาะเขาดีเด็กที่ nt password edit นี่คันเนาะเอาค่ะเขาเขาก็ดีเขาก็ดีในนี่คันเนาะเอาค่ะอ่าดีในในี่คันเนาะเขาดีเอาลากมาอ่าจำๆอีกหนึ่งก่อนนี่คันเนาะเอาค่ะอ่าดีในในเขาก็ดีเด็กดีอ่า open ในนี่คันเนาะ open ในค่ะ เด็กตีกับคขาเนาะเด็กโอเปนมันเด็กขึ้นมาจึงไหนเขาก็เด็กตีคอนติเนียรนี่ยนะเนาะเด็กตีคอนติเนียรเนี่ยมันด็กตีในเนมันเด็กมีตัว็กขึ้นมาในค i ะเดมีเอเซอร์นะคะแอดมินิสเตอร์นะคะดีฟอร์อะคา์คัสอย่างเช่นใน,นี่ค่ะทีในในเขาก็เลือกดีแอดมินิสเตอร์คะเป็นผู้ดูแลนะคะเด็กตีในในเขาก de de, ็เด็กี ช็ง password อันานก็อาติกที่ unlock ด้วยก่อนนะครเนาะ unlock นะครเนาะลก็อนานก็เช็ง password นะครับเนาะตีนัยก็ติ๊กเช็ง password นะครับวก็ดีนัยในสังเสวาเขาคาใครใส่ password ล password ต่งอันี้ก็ติ๊กลากว่าลายนะครัเนาะสังเว่เคายี่ก็ปล่อยให้มันเบาๆไว้สักหน่อยนะครับเนาะอันี้ก็เขาคาก็ติ๊กโอเคนะครัเนาะ้วก็ดีนัยในเขาคาก็ติ๊กตีเซฟเช็งนะครัเนาะเซฟเช็งนะครัเนาะ อ๋อค่ะอันนี้ก็อัพเดตเย้าตัวหลิงามเลยค่ะเนาะอ๋อค่ะดีในในข่าวก็ดิเ็กดีอ่อีกซิตเลยค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าดีในในข่าวก็ดิอ่าเทกปิด,ด,ดเครื่องเซลล์รีสตาร์ทกว่านี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ข่าวดิเ็กดี รีสตาต์ทนาวนี่ค่ะเนาะโอเคทีในข้าก็ดีถอด usb ที่ข้าวใส่มาไกลน,นั่นออกมาเซนี่ค่ะเนาะเปิดด้วยกำหนึ่งเนี่ค่ะเนาะจงมันาพาปุด us ปุ่ด password มันออกกว่าไร่ห้าเนี่ค่ะเนาะเข้ามาด้วยจอมกันเนี่ค่ะเนาะ โอเคเปิดวิดูมันขึ้นมานะะเนี่ยนาะโอเคอันนี้ก็ขึ้นมาเยี่เนี่ยนะเนาะคราวดีจำเรียกว่าจอมันเปิดไรเนี่ยนะเนาะ Dick and Cher เนี่ยนะ,ะเนาะอาืมเดี๋ยวก็อ่าดีในเนี่ยเนี่ยนะเนาะมันติดขึ้นมามี2อ,อันเนี่ยนะเนาะอ่าอันนี้เรียกว่ามันติดมี2อ,อันเมือ่อไก่เขาลืมกดออกกว่าทั้ง2ตัวเนี่ยนะเนาะอ่าดีในครับ เมื่อไก่มันติมีเอเซอร์แล้วก็แอดมินิสเตรเตอร์ในคณะดีในเน่มันติขึ้นเป็นเอเซอร์ในคณะเนาะอ่ำแล้วออกในคณะเพสวร์ดในคณะกุยกาแอดมินิสเตรเตอร์ในไรแล้วออกไว้แล้วในคณะเนาะข้าก็ดติดเข้าก็ดีแอดมินิสเตรเตอร์ดีในในคณะมันติมียูเซอร์สองคนสองเก่ะในคะเข้าติดติดีแอดมินิสเตรเตอร์ในคณะอันนี้ก็อะไรว่าเขาคอมไลน์ในคณะเมื่อไก่สั่งซื้อว่าเขาค้าเลือกตั้งสองอันในเฮดกว่าตั้งสองกัม เลือก administrator กลุ่มเยอะก็ u n อ o c k นั้นก็เช a ง g e password นะฮะเนาะอนั้นก็เลือกตีเยอะก็เลือกตี user ในทางกรรมัมนะฮะเนาะเยอะก็เยอะก็ไลน์นั้นก็อ,อ,ก line, อนนก unlock password มันออกกว่านี่นก็มันก็ de, ตีเฮะเธอมัอนอ่าเยอะตัวดังสองอันนะฮะเนาะเอาค่ะเอาเอา password ออกกว่าไลน์ดังสองอันนะฮะเนาะอนั้นก็สังเกตว่าเขาขาเอา พาสเวิร์ดแอดมินิสเตอร์นี่ออกกว่าผู้ดูแลมันออกกว่าเย้าในมีเขาเข้าเป็นแอดมินไลน์เนี่เขาเขาก็กว่ากว่าปิกแปดอ่าอยู่เอันแทงก้อนหนึ่งไลน์นี่ค่ะเนาะอันในพวกเย้าวขาวก็ดีจำด้วยเสียกว่าเอาออกในพี่น้องเขานี่ค่ะเนาะอ๋ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่คลิปไลน์เอาอ่าหมายลับนี่ค่ันน้องพาสเวิร์ดใ่คเนาะอ่าดีวินโดว์สิบออกนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ เอามาฝากพี่น้องเขาหนิค่ะเนาะสังเจอเผอมีปัญหาหนะิค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นไฮแรนด์บุ๊ดซีดีหนิค่ะเนาะการจ่ายมันนะคะิค่ะอ๋อค่ะป้าให้มันขึ้นมาก่อนหนะิค่ะเนาะอ่ามันขึ้นมาจากไหน,นะะเราค่ะก็ติ๊กแอสเซปต์นิค่ะเนาะอ่าค่ะ อันนี้ก็เลยว่าเป็นอันเขาอ่าวินโดว์ไรเอลโดลีงามเนี่ยค่ะเนาะโอเคเยอะก็เขาดิดเขากดด้วยดีเนอร์เซตติ้งนะคนาะตีอันเมื่อไกลมันมีพาสเวิร์ดแทงทีหนึ่งเนี่ยค่ะเนาะเขามาที่อ่าแอดมินะะิสเตอร์นี่ค่ะเอาอันนั้นก็อ่าเขาวกดดีคอนโทรลเบนเนอร์ก็เลยเนี่ยค่ะเนาะ C O N อ่าะคอนโทรลเบนเนอร์เนี่ยค่ะเนาะเข้ามาดีการตั้งทีไนเนะะี่ยครอ่าเขาติดกอดด้วยดีอ่าพาสเวิร์ดเมื่อไกลนั่นเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้อีสังขึ้นมาบมู่นี่ยฮะเนะาะเขาเดอ่าปิกลงกว่าก่อนนี่ยฮะเนาะอ่าอันนี้เป็นอืมเขาเจอเนี่ยฮะเนาะอ่าลูกดีไลมา,นา,มามนเนี่ฮะอ่นยำหันนี่ยฮะเนาะโปรแกรมอีสังเขาเจอเอีสังกบมู่นี่ยฮะเนาะอืมเดี๋ยวออกจะเห็นเนี่ฮะบึ่ง เอาเออกกําไลโอเคอืมกลัมค่ะเนาะอืมอันนี้กำัไรนีครับพวกแกมีสังกมหูนี่ฮะเนาะ,นะไปกลัมเนะะี่ยฮะ อ๋อค่ะอันนี้มันหูเป็นโปรแกรมอีสังในค่ะเนาะเข้าก็เดี๋ยวเอาป้ายก่อนนี่ค่ะเนาะอือมันหูเดี๋ยวไว้ไรในค่ะเนาะเอาเอาไว้ดังค้างในก่อนในค่ะเนาะยันเบอร์ว่าเขาเจอโปรแกรมอยังมันูในค่ะเนาะอันนี้เขาคาดีเข้าก็ดีการอ่าเอา p a s ว w o r d ออกในค่ะเนาะเขาก็ดีมาดี user account ในค่ะเนาะดีในในค่ะเนาะยกก็ดีในในเขาเาก็ remove user account ในค่ะเนาะดีในเขาเาก็เข้าก็ดีในไรในค่ะเนาะ เขาขากว่ด้วยมันมีหลายอันนะคะเน,นา,นนานะ,ะเนี่ยมันจะมี a d m i n i s t เต t o r แล้วก็จะมียูเซอร์ในทีงกล้องนะครับเนาะดีในเน่ยเขา,าก็จะ delete account ออกกว่านะคะเนาะเอาออกนะคะเนาะด้วยความสั่งแอดมิน,นะคะเนาะย้อนไปว่าแอดมินมันสามมันมันอเอาออกอะไรกูเกิลนะครับเนาะโอเครับอ,อันนี้เอาออกนะคะเนาะ ในก๋วยกระป๋องนี่ค่ะเนาะให้มันเอาออกเย้าเนี่ค่ะเนาะทีริทอาก้าอ่าเดี๋ยใจเข้าวยำถึงอีกหนึ่งนี่ค่ะเนาะย้อนไปว่ามันได้มีฝ่ายอ่าเกี่ยวกับอ่าดีเนอร์ยูเซอร์อน,นั้นนี่ค่ะเนาะ เอาค่ะอันนี้ก็หลืออยู่แอดมินก็เร็วนะี่คะ่ะเนาะอืาหรือผู้เย้าน,ะะนี่ค่ะเนาะอ๋ค่ะอันนี้ก็เลยว่าเป็นอันเย้าตัวลีงามน,ะะนี่ค่ะเนาะในการจัดการเอาอ่าพาสเวิร์ดออกนะี่ค่ะเนาะอ่าในวินโดว์ซิปนี่นนะค่ะเนาะอ๋ค่ะเมื่อซุ่มกวๆๆๆนในค่ะเนาะสังเกตเห็นเข้ามาด้วยอ่าอย่าลืมติดติดตามซับสไครป์ได้ไลค์ได้แชร์บันอีกหนึ่งในะค,ะงค่ะเนาะเมื่อซุ่มค่ะ